เริ่มแล้ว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 บุกอะไรดี
กูคุกกี้แลนด์กันดีกว่า
กูกี้ลันหน้ามึงเคาน์เตอร์ก่อน ไปบีแล้วกันไป
บิกบี
ปิกปี
โยนระเบิดก่อน
โยนระเบิด
ไปข้ามมัน เก็บปืนแม่ง
ฮะ
อ้อค้างอ้ออะไรกัน
แค่เพียงนัดเดียวเท่านั้น ก็ทำให้กูตายได้ไอ้เหี้ยนี่ไม่บุกวะ อ๋อ รู้แล้วทำไมไม่บุก
มันดัก
ติดเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยดูไม่ได้อ๋อเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
กระสุน
อ่ะอย่า ไม่แผ่นบอม
กระสุน
แผ่นบอมก่อน
เฮ้ยมันอยู่ข้างบน ไม่กระสุน ห่วยเอ้ย เออ
นี่ไง
โยนเออ
โหลายสวยกว่าด้วย
โอ้
ไม่หมดจี
สติกเกอร์อย่างงาม
โอ้
โกอะไรดี ถามไม่ตอบอีก
นะ
เอล่ะ ตุยตุลี ไอ เราเปล่านะ เบนนัวระเบิดกระเด็น
ดูหลังด้วยเด้อ
ไม่มี
ดูเร็วจัง
อ๋อไอ้เหี้ยไม่แผ่นวะ เอยาวมาว่ะ
อ๋ออุ้ยนัดเดียวโดนหัวเลย
มันมาเปิดโปร เอลองว่ะอ้าว กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยกูกระโดดเข้ามาเพิ่มนัดเดียวกระเด็นเลย
ใช่อะ
เออไอ้เหี้ยแพ้ละ
มันเปิดโปร
นัดดับปืนหน่อย
เปิดละ
เอเค
What is the is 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 that เฮ้ยเฮ้ย แม่งหน้าขาวยิ่งกว่ากูที่สัก เฮ้ยทำไมฝั่งเรามันโหดอย่างวะที่หนึ่ง
ดูพกยิงตายอ่ะกูก็รำคาญเลยพกยิงตายเนี่ย พกกลด้วยไง
พวกกด
ไอ้เชื่อมหนึ่ง
นี่ไงเพื่อนมันสอยอยู่เนี่ย
กีฬาแม่งเลยสัตว์
กูกิลันใส่หูกู
ไม่ไหวแล้วนะ รู้สึกมันเป็นคนที่เอาเอเคมันเอาปืนกูไป บอกว่า
อาถรรพ์ อ่ะ อยู่มิดเดิลอ่ะ ท่านเนี่ย มึงหลอกกูไอ้เหี้ยมันไม่มี ฟิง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  ไปไหนเนี่ย
ไปลองอะ
ไอ้เหี้ยปลาแฟดติดอ่า อาร์ตแม่งโชว์หวยแล้ว เออไม่ไปแล้ว
มองยาวเลย
เยี่ยม
ออฟทีมกู
ไง Wow เคลียร์แล้ว
อ้าวไปไหนกันหมดแล้วนี่
วิ่งไปเลยไม่ต้องกลัว
ไม่อยู่ทำไมอุโมงค์
โยนระเบิดไปให้เพื่อนดิ
เอาไป
เอา
ดู
ก็ไปกันหมดนี่ดิคุยเอ้ย
กูตีน
โอ้ยบักสัส
เอา ไม่ ไม่ไปประตูดันเจี้ยนกันหน่อยเหรอ
ไม่ เดดไลน์แม่งสวยว่ะ มันอยู่ในนั้นหรือไงวะ
ไม่เซฟ
อ๋อ ไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกับแม่งเลยเฮีย เมฆ วิ่งมากูคุ้มกันเอง อ่า ออฟใครวะเนี่ยออฟไอชีโชคีชา
โยน
พีจีวีโล ง่ายยังวะ โอ้เยี่ยมแฟดโดนหน้ากู
เฮ้ยไต่
อืม
ประตูนี้ไม่เดินไม่เดินเข้าไม่ได้แล้ววะ
อ้าว ไอ้ที่นี่หลุด ระเบิดบั๊ก
อยู่ไหนอะ
อ๋ออยู่ตรงรถเข็นเนี่ย แม่งกระพริบปิ๊บปิ๊บ ทำไมกูถือระเบิดตลอดเลย
โอ้ยออฟมิด ตายละ ฐานฐานฐานทางฐานเราอะมิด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 ฐานเรา
โอ้ย หมดยังเฮ้ย ช่วยด้วยอย่าบังกู อ้าว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยจากไหนวะ
กลางกลาง
เห็นแล้ว
ตีบวกเหรอ ตีบวกปืนกว่า
ตีบ <laughs> กูกลัวแม่งแตกอะดิ
ตีแล้วหักอ่ะกลัวอันนี้กลัว
ฟุบ แม่งขาดสองท่อน
อาร์ โอ เอฟ แอล นี่อะไรวะ
ลอฟ เนี่ยดูบอทบอทเราโชว์โชว์โหดไปละ มีคุยมีคนอยู่มิด
รักเพื่อนครับ
อ้าว ถ้ามึงจะสโมกอย่างงี้มึงฆ่ากูเลยดีกว่า
อ้าวนัดเดียวตาย
อ๋อโดนกู เย่วันนี้เล่นขึ้นว่ะวันนี้เล่นขึ้น
ดูมัน
<laughs> มึงยิงไม่ตายเอง อ่ะเอยาวมา
เรนเดอร์เลยเฮีย
เอากูปาสโมกลงไหนวะ
เยี่ยมชนะ อ่ะดูมัน
แม่งได้ฮันแมนอยู่คนเดียวแย่ว่ะ
คนได้มึงดอม